กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ แตกแผงกับ EP ที่2แล้วครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านมากที่ช่วยติดตามช่วยแลครับ ก็ช่องนี้ก็เปิดมา ต้น3 เดือนครับตอนนี้ผู้ติดตาม304คนขอบพระคุณมากครับ เอาเลยครับ ท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาชมครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อไปครับ แต่ว่าตอนนี้กับ YouTube มันเข้าโฆษณาให้แล้ว ครับแต่ยังไม่ได้ค่าโฆษณานะครับ เพราะว่า ชั่วโมงยังไม่ถึงที่ครับ ตอนนี้ก็ชั่วโมงประมาณ 3,400 เลยครับยังไม่ถึง 4,000 ที่ ถ้าชั่วโมงครบ 4,000 มันต้อง ก็เปิดรับรายได้ได้ครับ เอาเลยครับวันนี้ครับเป็น EP ที่2สำหรับการแตกแผงครับ ซึ่งต้นนี้กับไม่ได้เตรียมอะไรสักอย่างครับ ไม่ได้เตรียมบทไม่ได้เตรียมอะไรสักอย่างครับ สดสดร้อนร้อนครับ เอาเลยครับก่อนอื่นครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับไปชมคลิปกันเลยครับ สำหรับรูปที่หนึ่งครับที่จะทำการให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับ นี่คือรูปตาทองครับ เอาเลยจัดๆกันเลยครับ รูปตาทองครับ รูปนี้ ขนาด56เซนครับ เป็นฝีมือของตาตีบหรือว่าจังตีบจะเมา ที่ผมไปตามก็นะผมเลยต้นผมก็ไม่ใจรู้จังนี่จื้อๆก็ ครับอยู่ที่วัดปราสาทครับรูปนี้ครับ เป็นฝีมือของ จังตีบจะเมาครับ ขนาด56เซนครับ รูปนี้อัน ที่จริงอันมัน400 บาท แต่ทีนี้ผมโต เหลือ300ครับโตมา100 ครับ เป็นรูปที่สวยงามมากครับ สาเหตุที่ผมใช้เป็นนี่เพราะว่าผมเล่นข้าวครับ การที่เราจะเล่นรูปการที่เราจะเล่นนั่งครับรูปร่างแต่ละตัวนี่ มันต้องให้เข้ากับ character ของนายนั่งครับ สมมติว่าเห็นไหมแต่ละคณะนี่ก็จะเล่นไม่เหมือนกันเลยครับตาโต้งครับ จะเล่นเพลนไม่เหมือนกันของอาจารย์โตมีเพลนของอาจารย์วีเพลน ของ อาจารย์ทวีสินมังตะปุงมีเพลน แต่ว่าการที่จะเล่นครับรูปนั่งมันต้องเข้ากับ character ของนายนั่งด้วยครับ ผม ใช่อาจารย์พรหมก็จริงครับแต่ว่าผมไม่เล่นเหมือนกับอาจารย์พรหมครับ แต่ว่า รูปนั่งแต่ละเพลนมันต้องเข้ากับ character เข้ากับเสียงของนายนั่งกัน มาผ่านพ้นไปครับสำหรับรูปที่หนึ่งครับ ตาทองครับ รูปต่อไปครับรูปนี้ครับเป็น คู่หูของตาโต้งครับสำหรับใต้ตาลุงสากลครับนั่นก็คือตาล่ำครับ ตาล่ำครับ รูปนี้ก็ขนาด 56เหมือนกันครับแต่คนนี้ผมถือแต่ตาล่ำเลยตาโต้งนี้ ยังใจขนาดเล็กอยู่เลย ตัวล่างๆก็ สั่งขนาดใหญ่ขนาด 56 เซนให้ตากับตาล่ำครับ ไอ้ต้องได้ก้าวว่าผมเบลอมาครับ คนเบลอได้อยากแม่มข้าวหมูหุ่นแบบนี้ กูเล่ไม่มาก็ขาดุนเลย เบลอจากเด่น นักจอง มันก็ผ่านพ้นไป รับตาล่ำครับ ขนาด 56 เซนครับ รูปต่อไปครับ ตานุ้ยครับ รูปนี้ก็เป็นฝีมือของนากล้วยครับ จังหวัดตรังครับอำเภอยางตาข้าวจังหวัดตรังนะครับรูปนี้ก็ตั้งในจอบปี้ก็ไปตั้งเรื่อยๆไม่รู้ว่าเป็นฝีมือของใคร ก็ไปตามไปตามมาก็ไปตามก็ ว่าเป็นฝีมือของช่างกล้วย จังหวัดตรังนะครับ ช่างแก่หนังตะลุง เป๊ะนะ <coughs> ท่านพ้นไปกับสำหรับตานุ้ยครับ เมื่อมีตานุ้ยกับไม่มีคนนี้ไม่ได้ครับ ถ้ามีตานุ้ยแล้วไม่มีคนนี้นั่งเล่นไม่ร้อยครับ รูปต่อไปครับ ตาเตงครับ ตาเตงนี่ขนาด42 เซนเหมือนกันครับ บางคนตั้งกับว่าใจนั่งต้นเล่นที่จ้อง ครับที่จ้องเทนนี้ที่12 เซนนี้เป็นเพลน โบราณครับ นั่งแต่เด็กก็จะเล่นที่จ้องไม่ใจครับนั่งแต่เด็กก็เล่นจำเป็ดครับเล่นจำ ไม่ใช่ปืนนะจำเป็ดนี่ก็ขนาดนั่งครับ ขนาด38 เซนนะ โอ้ยคนนี่ นั่งจะไม่ได้ก็จะเล่นรูปเล็กๆมัน ดูแลให้กันครับไอ้คนถึงโจตาอึดไอ้คนก็จะจ่ายป้า ทำนา ในทุกวันก็จ่ายป้าเปล การทำโจนั่ง นี่ครับ ที่ต้องเส้นครับเป็นฝีมือ ของจังงูเหล่น้อยครับรูปนี้ครับ บ้านบนไปจะรับตาเตงครับ รูปต่อไปครับ หุ่นแก้วครับ เป็นฝีมือ ของจางอูเหล่น้อยเหมือนกันกับรูปนี้ครับ ขนาด 42 เซนเหมือนกันครับรูปนี้ครับ เป็นฝีมือของจางอูปัตตาลุงครับจางอูเหล่น้อยครับ ผมก็ชอบครับฝีมือของแกครับ แกตัดแกกระจายนั่งหัวค้นครับ ถึงนั่งหัวค้นหรือว่านั่งหัวบ้านนี่จะมีกลิ่นของมันนะครับจะมีกลิ่นเอกลักษณ์เลยครับ คือมิ้นนะครับ มีกลิ่นของมันเลยครับ ผมชอบอีกอย่างครับ มันสวยอ่ะ เป็นเอกลักษณ์เป็นหนังคนแบบนี้แหละครั้งครั้งได้ อะไรรูปต่อไปครับไม่เป็นการเสียนาฬิกาหรือว่าเสียเวลา ถ้ามีปูนแก้แล้วไม่มีคนนี้ไม่ได้เหมือนนะ รูปนี้ก็ตาเปียกครับ ตาเปียก ตาเปียกนี่ก็ขนาด 42 เซนเหมือนกันครับ นี่น่าจะเป็นตาเปียกของอาจารย์สุทิพย์ หรือเปล่า หรือว่าเป็น เพลนของอาจารย์อารุ่งหรือเปล่า นะครับใครทราบเพลนก็คอมเมนต์อยู่ที่คอมเมนต์กันมาได้ครับผมคงจะไม่ทราบเพลนกัน จะงูตัดกับรูปนี้ครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนที่เข้ามาเลย รายการแตกแป้ง กับกระบ้านบนไปครับสำหรับตาเปียกครับ เราจะป้านผลกันไปเรื่อยๆครับ ต่อไปครับ รูปนี้ก็มีสตอรี่มาครับ เป็นรูปที่ว่า ผมชอบอีกรูปหนึงครับ ที่ว่ามีเอกลักษณ์ส่วนตัวครับ ไม่เหมือนใครครับรูปนี้ครับ ผมชอบอีกรูปหนึงครับ นั่นก็คือเคยไม่ได้ครับ ถ้าเล่นถึงรูปนี้เล่นถึงเรื่องกินต้องเล่นถึงรูปนี้ครับเล่นถึงคนนี้ครับ นั่งสุราษฎร์ นั่งปัตตาลุงนั่งตรัง ไม่ว่านั่งจังหวัดไหนไม่มีใครไม่รู้จักรูปนี้ครับนั่นก็คือโตทะไรโตครับ รูปนี้ก็มีสตอรี่ครับหรือว่ามีประวัติครับ ประวัตินั่นก็คือ รูปนี้ที่ผมซื้อมาวันแรก ซื้อมาวันแรกครับใส่ไว้ในแป้งครับแป้งพริกอยู่บนเนี้ย โอ้ป้านปนไปอีกคืนนึงครับเรียบร้อยครับหนูเป็ดหรือว่าหนูกัดครับ กินนี่กินวัวครับแต่ผมกระจายราดมาวัว คือไม่ใจวัวนี่ กิน หนูเป็ดเลย เรียบร้อยครับรูปนี้ครับแต่ก็ เอามาพร้อมไหมครับนี่ก็หลัก เตียงแล้ว ผมก็จบอีกรูปนึงครับรูปนี้ครับ ป่านเกียงเป้ ครับก็ป้านบนไปครับสำหรับรูปตาตู้ครับ ต่อไปครับ เป็นรูปอีกรูปหนึ่งครับที่ผมว่ามีความสวยงามมากครับ ยินเรียนเว็บเลยใช่ไหมครับ เว็บกันเลย นั่นก็คือรูปยักษ์ครับ รูปยักษ์นี้ก็เป็นรูปยักษ์ครับผมซื้อมาจากวัดพระธาตุ ทั่วไปไม่ใช่ ซื้อมาจากวัดธาตุน้อยครับ รูปนี้ก็42 เซนเหมือนกันครับ เป็นรูปที่ว่าผมชอบอีกรูปหนึ่ง นี่ก็ผมยังชื่อให้ชื่อว่าหัตถกันครับ หัตถกันนี่ก็ได้มาจากเรื่องน้ำใจแม่ ที่ว่าป้าทวงลวงเอาใจมันนาน เลย อัศกันครับ เป็นรูปที่ว่าผมชอบมากครับ กับรูปนี้ครับ ไม่ค่อยครับ สองเราเพิ่งจะไม่กล้ารูปแบบนี้ ครับ ก็ผ่านพ้นไปครับสำหรับรูปอัศกันครับ ต่อไปครับ เป็นรูปที่ว่า ภูมิใจเสนอมากครับ ไม่เว็บแล้วครับ ก็เป็นรูปพระเอกครับ ซื้อมาจากวัดพระธาตุนครศรีธรรมราชเหมือนกันครับ สำหรับรูปพระเอกครับ ขนาด 42 เซนเหมือนกันครับรูปนี้ครับ มีความเป็นเอกลักษณ์มากครับ ดูหล่อครับ ตัวนี้ดูหล่อ ดูหล่อ 42 เซน นี่ครับ ซื้อมาได้ 2 ปีเลย นี่ครับ สีก็ไม่ค่อยหล่อเท่าใดครับ บางรูปก็ไม่ลงวานิชครับ สีหล่อไหม บางรูปถ้าว่าผมไม่ได้รูปไหนก็รูปนั้นแหละมันหล่อไหม ก็ไม่ลงวานิช มันหล่อไหม ดู ปล่อยผ่านกาลเวลาสิ ก็ผ่านพ้นไปครับสำหรับรูปนี้ครับ ต่อไปครับ เป็นรูปเจ้าเมืองนางเมือง เจ้าเมืองนางเมืองครับ เรามาแลเจ้าเมืองก่อน เจ้าเมืองนี้ก็ขนาด 42 เซนเหมือนกันครับ 42 เซนเหมือนกัน เป็นรูปแรกๆ ครับที่อยู่ในแผงผมครับ รูปแรกๆ ครับที่มาอยู่ในแผงครับ แต่ก่อนนี้ยังไม่มีพระเอกนางเอกทีครับ ซื้อมาจากวัดพระธาตุเหมือนกัน ความสวยงามมากครับรูปนี้ครับ จัด น้องต้นไม่ลงมาเลย ไว้ตั้งกันแล้วกันครับ รูปต่อไปครับ รูปนางเมืองครับ มีเจ้าเมืองก็ต้องมีนางเมืองใช่ไหมครับ รูปนี้ก็ขนาด 42 เซนเหมือนกัน นี่ก็เป็นรูปแรกๆ ครับที่มาอยู่ในแผงครับ ก็ผ่านพ้นไปครับสำหรับรูปนางเมืองครับ รูปต่อไปครับ เป็นรูปนี้ครับ มีสตอรี่เหมือนกันแล้วครับ เป็นรูปไอ้เต็ดนะครับ รูปเณรเต็ด เป็นรูปตลกประจำคณะของพี่ไก่ หรือว่าหนังไก่นุ้ย ส.ตะลุงบัณฑิต มาแลชัดๆ กับรูปนี้ครับ นี่ครับ นี่ 42 เซนครับ 45 เซนครับ ขออภัย 45 เซนครับ รูปนี้ 45 เซน
สวัสดีพี่น้องที่เข้ามาแล ผมไม่ใช่คน ผมเต็ด ถึงตัวไม่ใหญ่ แต่ว่าไข่มาเพื่อน สวัสดีครับ
ผ่านพ้นไปครับ เอาเลยครับ มาอยู่ของช่วงท้ายรายการครับ รูปไหนที่ผมไม่ได้เลยครับ เราแจ้งว่ารูปนั้นครับ มันลบหมดแล้ว เพราะว่าเขาไม่ได้ลงไว้นี่ครับ สำหรับใครอยากแล EP ที่ 3 ครับ ขอคนละหนึ่งไลค์พอครับ คลิปนี้ครับขอสามไลค์พอ ไม่ขอมากครับ ถ้าว่าได้สามไลค์เดี๋ยว EP ที่ 3 เราจะตามมาหลังๆ ครับ สำหรับ EP ที่ 2 นี้ครับ ผมขอปิดไว้ก่อนครับ ขอปิดไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ ผิดพลาดประการใด ตรงไหนผิดพลาดในหนังไม่หล่อครับ ผมก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมกันด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับ เพราะว่าต้องแปรงกันแล้ว ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ